สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพิ่มพลังของเราในทุกๆวันนะคะ วันนี้นะคะ บ่ายเย็นๆแบบนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ทุกคนร้อนมากๆจริงๆจะเข้าปีใหม่ไทยแล้วนะคะ ยิ่งร้อนใหญ่เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่าความรู้สึกนะคะของเขามันจะร้อนด้วยหรือเปล่านะคะ <laughs> ความรู้สึกของเขาเวลาไม่ได้คุยกับคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ กับ Random EP นี้ของเรา ดูส่องพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอ guidance ก่อนเลย1ใบ ความรู้สึกของเขาเวลาไม่ได้คุยกับคุณตอนนี้เป็นยังไงคะ มันเป็นยังไง มันร้อนเหมือนอากาศร้อนหรือเปล่านะคะ ดูซิ The World ว้าว อบอุ้มโลกไว้นะคะ <laughs> ว้าว The Chariot ร้อนแรงร้อนใจเหลือเกินนะคะ Rebirth Self Evolutions Reflections นะคะ Willpower นะคะ Victory นะคะ The World Separation Celebration นะคะ Compression แหม สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง การรอคอย การได้เป่าประกาศ หรือว่าการได้ กำเนิดเกิดใหม่ เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีๆนะคะ เขามีความสุข เขามีความหวังนะคะ ที่จะมุ่งหน้าสู่ สิ่งที่จะ ไปต่อนะคะ ทางไกลต่างชาติต่างภาษา การได้พูดคุยกันอย่าง การกลับมาพูดคุย ตัวตนของคุณเป็น Queen of Pentacles ค่ะ ธาตุน้ำ สี่ไม้เท้า ว้าว คุณเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ อ่อนโยน อ่อนไหว เซนซิทีฟ คิดมาก คิดเยอะนะคะ ลังเลนะคะ เพราะว่าคือคุณเป็นคนที่คิดมาก แต่คือถ้าเทจบก็เทจบได้เช่นกัน ถ้าเคลียร์จบก็คือเทจบเลยนะคะ เป็นคนมีเซนส์สัมผัสที่ดี เป็นคนเข้าใจ ผู้อื่นนะคะ เป็นคนน่ารักอบอุ่น จิตใจเย็นดูนิ่ง เช่นกัน ดู ดูไม่ค่อยออกว่ารู้สึกยังไงหรือว่าจะกระทำอย่างไรนะคะ การกระทำแล้วก็คำพูดอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ อาจจะดูไม่ค่อยแสดงออกสี่ไม้เท้า เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณนะคะ แล้วก็เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตัวตนของเขาธาตุดิน King of Pentacles แล้วก็ King of Wands แล้วก็ Two of Pentacles ค่ะ แล้วก็ The Death ด้านหลังไพ่จะเป็น Temperance นะคะ การปรับความเข้าใจ Balance การ ได้ กลับมาเรียนรู้กันใหม่ กลับมาการเปลี่ยนแปลง กลับมาจูนกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นธาตุดิน เป็นคนที่นิ่ง แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ คนคนนี้มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ สามารถ support แล้วก็ดูแลคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานเยอะนะคะ King of Wands เนาะ มีเหตุผลเป็นได้ทุกธาตุเลยค่ะ ดินน้ำลมไฟนะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานหนักจริงจัง ดูเท่ ดูมีเสน่ห์ ดูมีบุคลิกภาพดี มีความอีโก้ มีความดื้อเงียบ แล้วก็มีเหตุผลสุดๆนะคะ มีตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเอง มีความคิดแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ มีเสน่ห์ เป็นคนทางไกล พลังงานทางไกล พลังงานต่างชาติอยู่ตรงนี้ พลังงานธาตุดินน้ำลมไฟอยู่ตรงนี้ทั้งหมดค่ะนะคะ ด้วยความที่ว่าตัวตนเป็นดินแล้วก็ น้ำลมแล้วก็ไฟนะคะ จริงๆ คุณกับเขามีอะไรที่แตกต่างกันด้วย ไม่ว่าจะแตกต่างกันเรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษาหรือว่าอายุที่ต่างกัน ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณเขาจะดูแต่งตัว ทันสมัย ดูมีเสน่ห์ ดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัย นะคะ ถ้าอายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากแหละ ด้วยความที่ว่าเป็นราชาเหรียญ เป็นคนที่มั่นใจในตัวตนของตัวเอง เป็นคนที่หนักแน่น เข้มแข็งนะคะ มีอีโก้ มีบุคลิกภาพดีแล้วก็เท่อย่างที่บอก มีความแตกต่างกัน พลังงานอยู่ตรงนี้ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีความคิดมุมมองที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีความนิ่งและมีความเป็นผู้ใหญ่มาก มีเหตุผลมาก เป็นคนที่มองการไกล การบริหารการจัดการ การคิดการวางแผนนะคะ วิสัยทัศน์กว้างไกล ด้วยตัวคุณเองก็เป็น Queen of Cups ซึ่งเป็นคนที่แบบ น่ารัก เป็นผู้หญิง เป็นดูมีความอ่อนไหว เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่เขาชอบมากๆนะคะ อยู่ด้วยแล้วนิ่งและใจเย็นนะคะ คุณอาจจะบางท่านอาจจะเทจบจากใครมาอยู่ตรงนี้ สี่ไม้เท้านะคะ The World Chariot แล้วก็การกลับมาได้พูดคุยกัน การกลับมาได้ปรับความเข้าใจกัน การกลับมาได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ถ้า อะไรรู้สึกว่า มันจะ ต้องไปต่อหรือว่ามันจะไปต่อได้ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ดีนะคะ คุณจะรับรู้และบางสิ่งบางอย่างได้ และความ เข้าใจ กันและกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เข้าใจในตัวตนของเขา แล้วก็เข้าใจเราด้วยนะคะ The Death การกลับมา การ transform กลับมา ปรับความเข้าใจกันอะไรที่นิ่งๆห่างๆไป มันยังมีความผูกพัน ยังมีความคิดถึงกันอยู่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งถ้วย Ace of Cups นะคะ เขาคิดถึงคุณ และเขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ อย่างที่บอกว่าตัวตนของคุณเป็น Queen of Cups เขาชอบคุณมากๆ คือชอบคุณมากแล้วก็ชอบด้วยความที่รู้สึกดีจริงๆนะคะหนึ่งถ้วยคือความรู้สึกที่ดีๆ ชอบด้วยความบริสุทธิ์ใจ และอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคตแบบสี่ไม้เท้าการแต่งงาน ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ และด้วยความที่ว่าขึ้นเป็นราชาเหรียญนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง แล้วก็ในระยะยาวด้วย คนคนนี้ชอบก็คือชอบใช่ก็คือใช่ และเป็น King of Wands ก็คือเขาจะเป็นคนที่ฉลาดนะคะ จะจีบคุณต้องจีบให้ได้แหละนะคะ แม้ว่าจะมีปัญหา แม้ว่าจะมีความห่างไกลหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้น ยังไงก็จะจีบให้ได้ หาวิธีจีบ คิดเยอะ ทำคิดวางแผนปฏิบัติ หรือว่าทำอะไรของเขาที่เขาคิดอะคิดแล้วก็วางแผนไว้เรียบร้อยนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป นิ่งๆ แต่มีความมั่นคงนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ แน่นอนมีความต่างกันและมีความไม่เข้าใจกันอยู่ตรงนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณนะ แล้วเขาก็อยากที่จะ ให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะคะ Temperance มันเหมือนการได้ปรับได้จูนนะคะ ได้มุมมองทั้งสองฝ่าย ให้มันแบบว่า balance กันนะคะ balance ความรู้สึกความคิดความรู้สึกต่างๆ แล้วก็ ให้แบบ มองข้อดีข้อเสีย มุมมองความเป็นจริง อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วยความที่ว่าลักษณะเป็นธาตุดินนะคะ เขามองความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ จับต้องได้จริงๆ เป็นคนที่วัตถุนิยม และยิ่งเป็น King of Wands ขึ้นมีเหตุผลมากๆ ใช้ตรรกะเป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เขาจะต้องคิดมาแล้วว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ไปกันได้นะ แต่ก็ต้องใช้เวลาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ The World รอคอยการเปลี่ยนแปลง รอคอยการเดินทางมาพบเจอ The Chariot นะคะ แม้มีอุปสรรคยังไงก็ไม่ท้อไม่ถอยง่ายๆหรอกนะคะ พร้อมที่จะแบบ กลับมาแล้วได้มาคุยกลับมาได้มาปรับความเข้าใจกลับมาแล้วมาเริ่มต้นใหม่ เริ่มนับหนึ่งความรู้สึกที่มันคิดถึงอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณนะคะหนึ่งถ้วยคือความรู้สึกคิดถึง ความรู้สึกที่มันล้นเอ่อไปในภายในจิตใจ แต่จะทำอย่างไรก็ต้องให้เวลาค่อยเป็นค่อยไป ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นสี่ไม้เท้าเขาคิดกับคุณไปถึงการได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ในอนาคต การพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างมั่นคงนะคะ ทั้งคู่เลยทีเดียวนะ Hermit นะคะ ก็อย่างที่บอกอะไรที่รู้สึกว่าสองไม้เท้านะคะ สิ่งต่างๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้น เราต้องมองออกไปข้างหน้านะคะ ทิ้งความรู้สึกอะไรที่มันเก่าๆเดิมๆ ปล่อยวางไว้นะคะ การที่ได้อยู่นิ่งๆเงียบๆ หรือว่ามีสติกับตัวเอง โฟกัสกับตัวเอง เราจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างในอนาคต สองไม้เท้าจะเห็นความรู้สึกบางอย่างไปอนาคต มองไปยังอนาคตเลยค่ะ โฟกัสไปยังอนาคตเลยนะคะ อยากให้ทุกคนโฟกัสไปในอนาคต โฟกัสกับตัวเรา เมื่อไหร่ที่จังหวะที่ใช่ คุณจะได้ กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนจากพลังงานไพ่นะคะ สุดท้ายแล้ว อาการนะคะ ความรู้สึกของเขาเวลาไม่ได้คุยกับคุณตอนนี้เป็นยังไง เขาคิดถึงคุณ นะคะ เขาอยากที่จะ เดินทางมาพบเจอกับคุณ อยากที่จะเปิด เผยความรู้สึกภายในใจ หรืออยากที่จะพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับมาคุย กลับมามีเรื่องราวดีๆ ได้มาเดทกัน ได้มาพบเจอกัน พบหน้ากันนะคะ ได้ปรับความเข้าใจบางสิ่งบางอย่าง ด้วยความที่ว่าเขาเป็น King of Wands แล้วก็เป็น2เหรียญนะคะ เขาอาจจะทำงาน เยอะ ทำงานหนักมาก คิดงานมากนะคะ คนคนนี้ก็เลยต้อง handle อะไรต่างๆ มากมายในความคิดของเขานะคะ แล้วก็จะกลับมา ได้ปรับความเข้าใจแล้วเริ่มต้นกันใหม่ นะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็ต้องแบบเก็บนิ่งไว้ก่อนนะคะ ปิดโหมดไว้ก่อน แล้วก็มองไปยังอนาคต นะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะรู้สึกว่ามีความคิดถึงอะนะคะ แต่มันก็รู้สึกว่ามันจะต้องมองไปยังอนาคต วางแผนแพลนในอนาคตไว้ แล้วก็สู้ต่อไปนะคะ ทุกคนต้องสู้ต่อไปอยู่แล้ว แล้วก็หนักแน่นกับ พลังงานของเรา เพราะว่าเขาคงไม่อยากเห็นเราอ่อนแอ เขาคงไม่อยากเห็นเราเศร้า นะคะ แล้วก็ไม่อยากเห็นเรา ไม่เป็นตัวของตัวเองอย่างแน่นอน ด้วยความที่ว่าเขาก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง มีการมองการไกลมากๆ วิสัยทัศน์กว้างไกล คาดการณ์อะไรไว้ก็เป็นแบบนั้น คนคนนี้นะคะ เก่งมีความสามารถ เพราะฉะนั้น ด้วยความต่างระยะทาง ด้วยความต่างของ power คุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิ ความคิดแล้วก็ความต่างผู้หญิงผู้ชายด้วยนะคะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้อง ดำเนินต่อไปกับ การใช้ชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นโฟกัสกับตัวเองนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานบวก แล้วก็อนาคตที่กำลังจะมาถึง สุดท้ายคนที่เขาเป็นคู่ชีวิตของเรายังไงเขาก็จะอยู่กับเรา ถ้าเขาไม่ใช่เดี๋ยวเขาก็จะหลุดลอยไปนะคะทุกคน เดี๋ยวมาขอนางฟ้าสักหน่อยนะคะ ดูซิว่าความรู้สึกของเขาเวลาไม่ได้คุยกับคุณตอนนี้นะคะ คิดถึงแล้วอยากมาหานะคะ อยากมาเดทด้วย อยากมามีช่วงเวลาวันดีๆระหว่างคุณกับเขา แล้วก็อยากให้ คุณกับเขาไปจนถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่ามีเรื่องราวขยับสถานะความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่ง step นะคะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันไปยังอนาคตที่มั่นคงด้วยกันทั้งคู่นะคะ Let's go of control issues ค่ะ เห็นไหมนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะธรรมชาติของชีวิตคนเรานะคะ เราไม่ต้องโฟกัสอะไรกับมันมากมาย To love this is the romance of a lifetime นะคะ เมื่อไหร่ที่ยังไม่ถึงช่วงเวลา โรแมนติกคุณจะไม่รู้หรอกนะคะว่ามันจะใช่จริงๆหรือเปล่านะคะ Wedding ค่ะ This is situation นะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่มันจะนำพาไปให้เราได้แต่งงานเห็นไหมคะ แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ Let's go of control issue ปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลาธรรมชาติของความสัมพันธ์นั้นๆ To love นี่คือห้วงเวลาแห่งความรัก เชื่อว่าในที่นี้คุณได้เจอกับรักแท้ของคุณแล้ว และคุณอาจจะต้องใช้เวลากับมันนะคะในเข้าใจในความสัมพันธ์ คุณจะได้แต่งงาน เพราะสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเดินต่อไปในช่วงเวลาของรักแท้แล้วคุณจะได้แต่งงาน อย่างสี่ไม้เท้า The World การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง โยกย้ายสถานะความสัมพันธ์ โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยนะคะ การที่จะเดินหน้าแล้วก็ได้กลับมาพูดคุยกันอย่างเปิดอกเปิดใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลา นี่คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้ว่าไม่ได้คุยกับคุณ อยากที่จะคุยกับคุณแบบเปิดใจ อยากกลับมารอคอยการเดินทางพบเจอ หรือว่าอยากจีบคุณ ขยับสถานะความสัมพันธ์ของคุณไปถึงขั้นได้แต่งงานสร้างครอบครัว หรือว่าเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์แบบมั่นคงในระยะยาวด้วยนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะมีอะไรที่เลวร้าย หรือถ้ามันไปต่อไม่ได้ อะไรที่มันนิ่งแล้วมันไปต่อไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ กับทุกคนกับ Random อันนี้ของเรานะคะ ความรู้สึกของเขาเวลาไม่ได้คุยกับคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เชื่อว่าพลังงานต้องตรงกับท่านใดท่านหนึ่งอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆในวันนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วย อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ